สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปวงชนชาวไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของคดีน้องแตงโมนะครับ คือวันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2565 ซึ่งพรุ่งนี้ คดีของน้องแตงโมเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการของ DSI เพื่อที่จะประชุมพิจารณาว่าจะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ ซึ่งก็ได้มีทนายท่านหนึ่ง มาให้ความเห็นว่า คดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่คดีพิเศษ มันไม่เข้าข่ายคดีพิเศษ ทนายที่มีชื่อเสียงครับ แต่ การที่จะตัดสินว่าคดีนี้เนี่ยคดีน้องแตงโมเนี่ยจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทนายนะครับ ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่จะพิจารณา ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าอะไรคือกรมสอบสวนคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Department of Special Investigation ตัวย่อก็คือ DSI ซึ่ง คนที่ทำงานใน DSI เนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะฮะเพราะว่า DSI เนี่ยเป็นกรมกรมหนึ่ง สังกัด กระทรวงยุติธรรม แยกส่วนกัน คราวนี้ในการที่จะรับพิจารณาคดีใดเป็นคดีพิเศษเนี่ย เขาก็จะมีพรบตัวหนึ่งก็คือพรบที่เรียกว่าพรบการสอบสวนคดีพิเศษ ปี 2547 ซึ่งถ้าคดีใดที่มีลักษณะ เข้าตามมาตรา 21 วรรคหนึ่ง ของพรบนี้ ก็สามารถที่จะรับ ไปพิจารณาว่าจะเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ซึ่งมันก็จะมีลักษณะที่จะพิจารณาว่าเข้าข่ายคดีพิเศษหรือไม่นั้นก็มีอยู่หลายลักษณะนะฮะ แต่ว่าผมจะยกมาแค่ลักษณะที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโมก็แล้วกันก็คือ ถ้าคดีนั้นเป็นคดีความผิดทางอาญาที่มีความซับซ้อน จำเป็นต้องใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมหลักฐานเป็นพิเศษ เขาก็สามารถที่จะเอาไป พิจารณาว่าจะรับเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่ อีกลักษณะหนึ่งก็คือ เป็นคดีความผิดทางอาญา ที่มี หรืออาจจะมีผลกระทบอย่างรุนแรง ต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะฮะซึ่งคณะกรรมการของ DSI เนี่ย เขาก็จะพิจารณาว่าคดีน้องแตงโมเนี่ยเข้าข่ายลักษณะนี้หรือเปล่า คราวนี้ถ้าคณะกรรมการจำนวน2ใน3เห็นว่า คดีนี้เข้าข่ายลักษณะความผิดตามที่ระบุไว้ในพรบการสอบสวนคดีพิเศษปี 2547 เนี่ย ถ้าคณะกรรมการ2ใน3เห็นด้วยก็คือคดีน้องแตงโมเนี่ยก็จะ รับพิจารณาเป็นคดีพิเศษโดย DSI นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ทำไมผมถึงมาพูดก็คือว่า การที่ทนายเนี่ยออกมาบอกว่า ไม่รับพิจารณา เพราะว่าไม่เข้าข่ายเนี่ยคือผมสังเกตมาหลายคนหลายครั้งแล้วนะฮะ คือทนายเนี่ยเขามีความรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมาย เขาก็ใช้ความรู้ตัวนั้นน่ะมาพูดกับประชาชน คราวนี้ประชาชนเราท่านๆเนี่ยเราไม่ได้อ่านกฎหมาย เราก็อาจจะรู้ไม่เท่าทัน ซึ่งที่ผมเจอมาส่วนใหญ่ก็คือว่าเขาจะบอกไม่หมด อย่างเช่นคุณเสนอความคิดเห็นอะไรไป ขัดกับสิ่งที่ เขาอยากได้ยินเขาก็จะบอกว่าคุณหมิ่นประมาท ผมฟ้องคุณนะ คือตราบใดนะฮะถ้าการแสดงความคิดเห็นของคุณ ไม่ได้ไปลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขา เป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างบริสุทธิ์ใจเนี่ย คุณแสดงไปได้เลยครับไม่ต้องสนใจฮะ ยกเว้นว่าคุณด่าเขาเอามันน่ะแบบนั้นน่ะมีสิทธิ์โดนหมิ่นประมาทนะครับ แต่ถ้าคุณแสดงความรู้สึก ความคิดเห็นโดยบริสุทธิ์ใจ ไม่มีใครห้ามครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะ คืออย่าไปโดน นักกฎหมายพวกเหล่านี้หลอกเอา แล้วมีกรณีหนึ่งที่ผมประสบมากับตัว ก็ผมเคยมีประเด็นกับนักกฎหมาย ท่านหนึ่งตอนนี้ก็ เขาก็มีอาชีพเสริมเป็นอาจารย์นะฮะแต่ว่าไม่ใช่อาจารย์มหาลัยไม่ใช่ faculty member ไม่ใช่ lecturer นะฮะ ก็อาจารย์เข้าทรงๆนะฮะ ก็คือว่า อาจารย์คนนี้เนี่ย เขาก็เป็นนักกฎหมายเขามีความรู้ด้านกฎหมายอ่ะเขาก็มาจัดตั้งนิติบุคคลที่หมู่บ้านผม คราวนี้ไอ้ถนนของหมู่บ้านเนี่ยมันไม่เรียบร้อยมันชำรุด ผมในฐานะวิศวกรเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณต้องซ่อมให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเซ็นโอน เขาก็ฟาดงวงฟาดงาครับไม่พอใจครับ ประชุมกันทีไรก็ขู่อย่างเดียวครับ จะฟ้องนะจะฟ้องนู่นจะฟ้องนี่หมิ่นประมาทบลาบลาบลานี่ครั้งหนึ่ง เข้าไปโรงพัก ไปเอาใบบันทึกประจำวัน ที่โรงพักอ่ะของตำรวจอ่ะมาขู่ลูกบ้าน มาขู่นะฮะ บอกว่าใครที่ต่อเติมเนี่ย ต่อเติมบ้านเนี่ยผิดจากแบบเนี่ยขอให้รื้อซะ มันผิดกฎหมาย เพื่อที่จะมากดดันลูกบ้านเนี่ยให้เซ็นยอมรับว่าถนนเนี่ย มันใช้งานได้ไม่ต้องซ่อม แต่เผอิญผมวิศวะผมก็อ่านกฎหมายควบคุมอาคาร นะฮะผมก็บอกไปว่าคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่คุณจะมาสั่งชาวบ้านเขารื้อได้ไง เจ้าหน้าที่ก็ต้องเป็นเทศบาลเป็นอบต.คุณจะเอาใบบันทึกประจำวันเนี่ยมาขู่ชาวบ้าน ให้มารื้อบ้านมันไม่ได้ แล้วมีประชุมจัดตั้งนิติเนี่ยเขาก็ชอบอ้างกฎหมาย มาตรานู้นมาตรานี้ มาตรา 44 ในการประชุมเนี่ย เขาอะถือไม้ได้คนเดียวคนอื่นไม่มีสิทธิ์ ที่จะพูด เราที่ตลกคือในหมู่บ้านผมเนี่ย จบโทจบเอกเป็นอาจารย์ในมหาลัยกันเยอะแยะ ดันไปเชื่อสิ่งที่เขาพูด ถ้าลองคิดพิจารณาดีๆมันไม่มีกฎหมายตัวไหนเขียนมาอย่างนั้นนะฮะ แล้วอีกอย่างผมบอกว่าผมเนี่ยอ่านกฎหมายควบคุมอาคารมาเยอะ มาตรา 44 เนี่ยมันไม่ใช่ นะฮะผมก็แย้งไปเลยบอกว่าคุณไปอ่านมาใหม่ไปมาตรา 44 ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมได้คืออะไรสิ่งที่ผมได้คือในการที่คุณคุยกับทนายเนี่ย คุณอย่าไปเกรงกลัวว่าเขาเอามาตราอะไรมาอ้างกฎหมายเนี่ยมีกี่ร้อยฉบับ แต่ละฉบับมีกี่มาตราผมไม่เชื่อว่า จะจำได้ทุกมาตรา ให้คุณคิดแบบนี้ เพราะนั้นในการคุยเนี่ยอะไรก็ตามที่มันไม่ make sense เนี่ย กฎหมายไม่รองรับอยู่แล้วฮะอย่างเช่น ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเสนอ ความคิดเห็น ส่วนตัว ตราบใดที่ไม่ไปละเมิดชาวบ้านเขา ไม่มีใครจำกัดความคิดเห็นคุณนะฮะจะให้โดนหลอกเพราะนั้นสรุปง่ายๆสำหรับประเด็นวันนี้ที่ผมมาพูดนะฮะหนึ่งทนายเนี่ย คุณอย่าไปเชื่อเขามาก คุณสงสัยตรงไหนอ่ะให้คุณ Google เลยเยอะแยะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เมื่อ 20-30 ปีก่อนความรู้อยู่เต็มไปหมด คุณเปิดพรบอ่าน คุณอย่าไปเชื่อว่า เขาทนายเนี่ยเขารู้กฎหมายทุกตัวเขาเก่งกฎหมาย มันไม่ใช่ครับอย่างผมวิศวกรเนี่ยไม่ใช่วิศวกรทุกคนที่จะออกแบบตึกได้นะฮะเพราะนั้นให้คุณอ่านศึกษา มีข้อมูลแล้วไป discuss กับเขา อย่าไปเกรงกลัวเขา อย่าไปคิดว่าเขาคือนักกฎหมายเราต้องกลัวกฎหมาย มีไว้เพื่อผดุงความยุติธรรม มันมีอาจารย์เด็กคนนี้ที่ตั้งนิติบุคคลผมเนี่ย เขาเขียน ในไลน์กลุ่มมาขู่ลูกบ้านบอกว่ากฎหมายเนี่ยมีไว้ใช้ฟาดฟัน mindset นี่ผิดแล้วครับสำหรับนักกฎหมาย กฎหมายมีไว้เพื่อผดุงความยุติธรรมนะฮะไม่ใช่ไว้ฟาดฟันให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเขาบรรลัยนะครับ เพราะฉะนั้น ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยคุณควรที่จะใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยในการผดุงคุณธรรม จรรโลงคุณธรรม รักษาไว้ซึ่งคุณธรรมเพื่อที่จะให้สังคมอ่ะมันดีขึ้นแล้วเผอิญเมื่อวานผมก็ดูใน Twitter นะฮะ ก็มีชาวทวิตเตียนเขาแชร์มา มีทนายคนหนึ่งเขียนว่า ประมาณว่า สังคมโซเชียลทุกวันเนี่ยมันอยู่ยาก คนดีมันอยู่ยากคนดีมันต้องอดทน ในมุมมองของผมนะฮะ ถ้าคุณดีจริงอ่ะ ไม่ต้องอดทนอะไรครับ คุณดีจริงอ่ะ ยังไงคุณก็อยู่รอดนะฮะในโลกโซเชียล ต่อให้คุณโดนถล่มแค่ไหน เพราะว่าอะไรมันก็มีสุภาษิตไทยโบราณคำหนึ่งบอกว่าทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ เพราะฉะนั้นถ้าคุณดีจริงเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายคุณได้ฮะอย่าไปกลัวครับ แต่พวกที่ดีไม่จริงเนี่ย พวกเนี่ยต้องกลัวฮะ เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนแหกได้ตลอดเวลา เพราะอย่าลืมว่าโลกโซเชียลเนี่ย มันไวมาก แล้วนักสืบในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไวมากครับหาข้อมูลเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนดียึดมั่นในความดีของคุณทำดีเพื่อสังคมก็ไม่ต้องกลัวครับสังคมเขาจะปกป้องคุณเองแต่ถ้าคุณดีไม่จริงเนี่ย พูดง่ายๆคือโดนสังคมแหกโดนสังคมด่า แล้วจะมาตีโพยตีพายทีหลังมันก็ใช่ที่นะ เพราะนั้นสรุปสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ก็คือว่า 1อย่าไปเชื่อทนายมาเพราะว่าโดยวิสัยปกติของทนายเนี่ยเท่าที่ผม สังเกตมาชอบขู่ครับขู่ เดี๋ยวกฎหมายมาอ้างมาตรานู้นมาตรานี้ผิดอย่างงู้นผิดอย่างนี้ ผมอยากให้ผู้ฟังอ่ะ คิดอย่างหนึ่งว่ากฎหมายมีไว้เพื่อพดุงความยุติธรรม ถ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปกลัวครับกฎหมายปกป้องคุณแน่นอน มีแต่พวกชั่วๆครับที่เอากฎหมายมาบิดเบือนนะฮะ มาหลอกชาวบ้านให้ข้อมูลชาวบ้านไม่ครบนะฮะเพราะนั้นผมก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้และ ตัวที่2ข้อที่2ก็คือว่าในการที่จะพิจารณาว่าจะรับคดีน้องแตงโมเป็นคดีพิเศษหรือไม่ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของ DSI นะครับ ทนายคนไหนก็ไม่เกี่ยวฮะและท้ายนี้ผมก็หวังว่าคดีของน้องแตงโม คงจะได้รับความยุติธรรม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะฮะ และคดีนี้คงจะจบลง อย่างโปร่งใส และ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในประเทศว่าระบบยุติธรรมของประเทศไทยเราเนี่ยยังคงมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับขอบคุณครับ